All I am, oh, nothing but
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนกันแล้วนะคะ บรรยากาศก็ออกจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเป็นหวัดคัดจมูกไม่สบายกันได้ค่ะ กู๊ดก็เลยเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เลยคิดค้นเป็น D.I.Y ง่ายๆค่ะ ที่จะมาสร้างความอบอุ่นให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ด้วยตุ๊กตาพาอุ่นค่ะ ส่วนจะมีความพิเศษและก็มีวิธีการทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ
And I guess I only got what I deserve.
สำหรับเจ้าตุ๊กตาพาอุ่นนี้นะคะ จะมีความพิเศษอยู่ก็คือ เวลาที่เรากอดนั้นก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับเราได้อีกด้วยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้นั้นนะคะ ก็สามารถหาได้ในบ้านของเราเองนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยนะคะ
Own. Blowing outside the window as
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาตัดกระดาษแข็งให้เป็นรูปตุ๊กตาของเราก่อนค่ะจริงๆแล้วนะคะ ที่กูใช้เป็นตุ๊กตาหมีเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตุ๊กตาหมีกันทุกคนนะคะ จะเป็นรูปหัวใจสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม รูปดอกไม้รูปอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะกูก็ได้รูปพิมพ์มาจากที่ในอินเทอร์เน็ตเป็นรูปแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ก็มาทาบแล้วก็ตัดกับกระดาษแข็งค่ะ
Oh, give me, give me, give me.
ถัดมานะคะเราก็จะนำน้องตุ๊กตาหมีตัวนี้ค่ะ มาทาบลงบนเศษผ้าที่เรามีอยู่นะคะ ซึ่งจะมาเป็นตุ๊กตาผ้าอุ่นของเราค่ะ วิธีการตัดผ้านะคะ ให้มีสัดส่วนเท่ากับพิมพ์นี้นะคะ ก็คือการใช้เข็มกลัดเนี่ยแหละค่ะ กลัดลงไปค่ะ แล้วก็ตัดออกมาให้ได้สองชิ้นนะคะ เพราะว่าเราจะนำตุ๊กตาหมีมาประกบกันค่ะ
Mm. Find the end of the rainbow with the fortune to win. It's so different from the world I'm living in.
ซึ่งเราก็จะเอาทั้งสองชิ้นนี้ค่ะมาประกบเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็ทำการเย็บด้วยวิธีด้นถอยหลังค่ะ
But there's nothing there to see, no one inside.
พอเราเย็บได้จนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเหลือช่องไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่เราจะได้มีที่ไว้สำหรับใส่เจ้าถั่วเขียวเนี่ยลงไปข้างในค่ะ
No One to hear my prayer.
ส่วนวิธีการใช้เจ้าตุ๊กตาตัวน้อยนี้นะคะ ก็คือนำตุ๊กตานี้ใส่เข้าไปในไมโครเวฟค่ะ สัก สามสิบ วิหรือว่า หนึ่ง นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ ความร้อนในไมโครเวฟนะคะ ก็จะทำให้เจ้าตัวถั่วเขียวนี่แหละค่ะ ที่อยู่ในตุ๊กตาเนี่ยอมความร้อนเอาไว้ค่ะ พอเอาออกมาเราก็สามารถเอามากอด เอามาวางได้ค่ะ สร้างความอบอุ่นให้กับเราด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะดู D.I.Y อื่นๆของรายการเรานะคะ ก็สามารถดูได้ค่ะทางแฟนเพจของเราเลยค่ะ รายการของเรามี D.I.Y อีกเยอะแยะเลยนะคะที่น่าสนใจค่ะ สำหรับวันนี้กู๊ดกับตุ๊กตาพาอุ่นก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ